สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะครับวันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีกันและลัคนากันสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ ซึ่งคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ของ เดือนธันวาคม 2564 นะครับจะมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด 6 ดวงครับเยอะมากๆเลยใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง และก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ในเดือนธันวาคมนี้จะมีการโคจรยกย้ายราศี6ดวงอย่างที่บอกไปก็คือดาวศุกร์นะครับเข้าสู่ราศีมังกรได้ตำแหน่งเทวีโชค ดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกได้ตำแหน่งเกษตรหมายถึงความมั่นคง ของความขยันนั่นเองนะครับดาวพุธดาวประจำตัวเข้าสู่ราศีธนู ดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีธนู แล้วก็ดาวเกตย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ ดาวพุธดาวประจำตัวย้ายราศีรอบ2เข้าสู่ราศีมังกรนั่นเองครับ เรามาดูนะครับดาวดวงแรกที่จะมีการโคจรยกย้ายราศีนะครับก็คือดาวศุกร์ดาวศุกร์เนี่ยโคจรอยู่ในราศีมังกรนะครับในวันที่3ธันวาคม64ต้นเดือนเลยเนาะก็อยู่ที่นี่ครับ ดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเทวีโชคนะครับในราศีมังกรหมายถึงได้ดีจากเพศตรงข้ามนะครับดาวศุกร์เนี่ยมาจากเรือนการเงิน กระดุมพระปุตตะนะครับหมายถึงว่ามีเงินเข้ามาเรื่อยๆนะครับมีเงินเข้ามาแบบ มั่นคงด้วยเพราะดาวเสาร์เป็นเกษตรแต่มันเป็นเรื่อง การขัดแย้งกันนะครับดาวศุกร์มาจากเรือนสุภะแปลว่า สุภะปุตตะก็หมายถึงการมีชีวิตที่ใหม่ นะครับหรือการมี รูปแบบชีวิตที่เปลี่ยนไปจากเดิมก็ได้นะครับ จากเพศตรงข้ามอะไรประมาณนี้นะครับหรือพูดง่ายๆว่ามันอาจจะมีเสียสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วใครที่มี คู่ต้องระมัดระวังเรื่องของการมีกิ๊กเพราะว่าพอปุตตะเนี่ย ในทางความรักเนี่ยถ้าดาวศุกร์มาอยู่เนี่ยมันหมิ่นเหม่กับการที่จะเกิดกิ๊กง่ายๆนะครับหรือเขาเรียกว่ารักซ้อนนั่นเองเนาะ แล้วยิ่งเดี๋ยวดาวพุธจะเข้ามาเนี่ยเป็นคู่ธาตุน้ำเนี่ยมีเสน่ห์มากเลยแต่อันนี้เดี๋ยวพูดถึงทีหลังดาวศุกร์เนี่ย เป็นเทวีโชคเนี่ยนะครับมันเหมือนกับได้แล้วได้อีกนะครับเป็นอย่างนี้เลยแล้วดาวเสาร์กับดาวศุกร์เนี่ยเป็นคู่ขัดแย้งกันหมายถึงต่ำกว่าตนมันหมายความว่าคนที่เข้ามาเนี่ยจะ ทำให้เราอ่ะเกิดเรื่องเกิดราวเกิดปัญหาขึ้นนะครับทำให้มันมีแบบ เรื่องราวปวดหัวหรือเป็นลักษณะของการที่เข้ามาแล้วมันไม่ได้ดี สมใจเราเพราะปุตตะหมายถึงความที่เป็นภาวะการชอบ มีอารมณ์ สุนทรียะอย่างเงี้ยครับหมายถึงว่า มันเหมือนกับ ถูกใจไปหมดน่ะแต่ว่าการที่อยู่นานๆไปมันไม่ใช่เพราะดาวเสาร์เนี่ยมาอยู่ในภพปุตตะเป็นพินทุบาทนะครับของคนราศีกันย์หมายความว่า ในระยะยาวเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันเป็นการขัดแย้งกันเพราะศุกร์กับเสาร์เป็นคู่เสี้ยนศัตรูดาวอาทิตย์อังคารเนี่ยคู่อุบัติเหตุนะครับ ร้ายแรงส่วนดาวศุกร์เนี่ยกับดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวคู่ขัดแย้งของความสุขเพราะอะไรศุกร์หมายถึงความสมหวังหมายถึงความสุขความสบายดาวเสาร์หมายถึงความ เหนื่อยยากความลำบากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเมื่อกลุ่มกันในราศีเดียวกันในภพ ปุตตะมันหมายถึงทำลายความสุขของเรา แรกๆมันก็ดีครับเพราะได้ตำแหน่งที่เป็น เทวีโชคเนาะหมายถึงว่าถูกใจเพศตรงข้ามมากเลยนะครับแต่พอคบไปคบมาดาวเสาร์ออกฤทธิ์หมายถึง มันเกิดความเครียดความทุกข์ความวิตกกังวลเกิดขึ้นเพราะอะไรต้องแอบแอบซ่อนๆอะไรประมาณนี้ครับ ก็ระมัดระวังให้ดีเพราะว่ามันมาจากภพสุภะมาถึงการครองเรือนนะครับมีดาวราหูอยู่มาจากอริ ขอโทษครับอริสุภะหมายถึงปัญหามาจากการครองเรือนปัญหามาจากการใช้ชีวิตประจำวันดังนั้นเนี่ยมันหมายความว่าถ้าเผื่อคุณมีปุ๊บเนี่ย มันส่งเกณฑ์ โอเคยังไม่เกณฑ์ร้ายเท่าไหร่แต่ว่าดาวราหูมาจากอริยังไงก็ยังสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเราได้หมายความว่าคุณจะต้องมีการสับราง แบบคนนู้นเดี๋ยวก็วิ่งไปหาคนนี้เดี๋ยวก็วิ่งไปหาคนนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าวุ่นวายกันไปหมดนะครับมันเป็นพินทุบาทเนี่ยของการที่จะเกิดรักซ้อนได้ง่ายต้องระมัดระวังนะครับแต่ด้วยความมีเสน่ห์นั่นแหละมันจึงทำให้เกิดเรื่องประเภทนี้เกิดขึ้น กลายเป็นว่าเป็นทุกขลาภไปนะครับการมีเสน่ห์ทำให้เกิดทุกขลาภต้องระมัดระวังตรงจุดนี้นะครับ การลงทุนก็เช่นเดียวกันนะครับ เพราะปุตตะยังหมายถึงการลงทุนด้วยบุตรหลานด้วยนะครับจะนำความเดือดร้อนมาสู่เพราะว่ามันเป็นดาวเสาร์แต่มันก็จะเกิดความมั่นคงขึ้นในอนาคตเหมือนกันนะครับมันดูย้อนแย้งนิดหนึ่งตรงที่ว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวประธานแห่งบาปเคราะห์แต่มาจากภพที่ดีเข้าสู่ภพที่ดีจึง ทายดีแต่มันเป็นดาวเสาร์ยังไงเมื่อดวงดาวมีเกณฑ์ถึงกันมันก็เสียอยู่ดีคือเกณฑ์ดวงดาวอ่ะ ดีหรือเสียตัดสินเลยนะครับแต่ว่าภพเรือนเนี่ยมันยังยืดหยุ่นได้นะ ดวงดาวก็เช่นเดียวกันมันยืดหยุ่นได้แต่ว่าเกณฑ์ของดวงดาวเนี่ยถ้ามันดีมันร้ายเนี่ยมันบอกได้เลยอย่างเช่นศุกร์กับเสาร์เนี่ยมันกุมกันเนี่ยเป็นเกณฑ์หนึ่งเหมือนกันนะครับที่ร้ายเป็นพระเคราะห์คู่ศัตรูนั่นเองนั้นเนี่ยจึงทำให้ทั้งดีและเสียเป็นทุกขลาภในตัวเนาะ ก็ระมัดระวังเรื่องของการมีแล้วมีอีกแต่ใครที่มีโสดเนี่ยโอ้โหเนื้อหอมคนเข้ามาเยอะแยะมากมายก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับคนที่โสดต่อไปดาวดวงที่2คือดาวอังคาร ย้ายมา เข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่4ธันวาคม ห่างกัน1วันนะครับ4ธันวาเนี่ยดาวอังคารเป็นเกษตรหมายถึงการ ขยันขันแข็งดีในภพสหชะหมายถึงว่า เป็นเกษตรก็หมายถึงความเข้มแข็งของคนในสังคมแต่ไม่ใช่ตัวเรานะตัวคนในสังคมเนี่ยเกิดความเข้มแข็งขึ้น ระดับหนึ่งตัวเราก็จะเกิดความแบบขยันนะครับขยันขันแข็งในการเข้าสังคมดีมากก็แปลว่า ก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แต่มันจากมรณะและมีวฤตยูอยู่หมายถึงอะไร ระมัดระวังเรื่องของโรคระบาดที่เกิดขึ้นเพราะถ้าเผื่อไม่มีโรคระบาดมันก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรครับแต่ถ้าเผื่อมีโรคระบาดตรงจุดนี้มันจึงต้องระมัดระวังเพราะเราเข้าสังคมเนี่ยแล้วเกิด การพลิกผันอย่างฉับพลันแปลว่าอาจจะติดเชื้อได้ง่ายนะครับเพราะมาจากมรณะมรณะหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บและยังหมายถึงการสูญเสียนะครับคำว่าสูญเสียในที่นี้หมายถึง การ สูญเสีย ที่แปลว่าป่วยเฉยๆไม่ได้แปลว่าสูญเสียจนพังทลายเพราะมันไม่ใช่ภพวินาศ นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลย หมายถึงตรงจุดนั้นแต่ ดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับก็ถือว่ามีเกณฑ์อยู่นะก็คือหมายความว่าวินาศสาชะเนี่ย คนในสังคมมีการปิดบัง1ช็อต2ช็อตคือคนในสังคมมีอะไรลึกลับอยู่ในตัวนะครับเพราะวินาศหมายถึงการปกปิดและหมายถึงอะไรที่มันลึกลับที่เรามองไม่เห็นด้วยนะครับก็แปลว่าเขาบุคคลในรอบข้างของเราอาจจะมีการติดเชื้อมีการรับเชื้อมาแต่ไม่รู้ เขาก็ไม่รู้นะเราก็ไม่รู้นะมันก็เลยกลายเป็นว่าต้องระมัดระวังในการเข้าเพราะมาจากมรณะเลง ดาวอังคารมาจากเจ้าเรือนมรณะด้วยและมีดาวมฤตยูแปลว่า ติดอย่างกระทันหันเลยนะคือหมายความว่า มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะมานั่งรู้อะครับมันเป็นเรื่องที่แบบว่าอยู่ดีๆก็เกิดขึ้นทันทีทันใดโดยที่ไม่ทันตั้งตัวเพราะดาวดวงนี้แปลว่ากระทันหันนะครับ ดาวอังคารเนี่ยมีเกณฑ์ถึงดาวมฤตยูก็หมายถึงว่าการกระทำใดๆโดยที่หุนหันพลันแล่นการกระทำใดก็ตามที่ไม่มีการวางแผนไว้ก่อนจะเกิดผลเสียตามมาเพราะดาวอังคารได้ตำแหน่งที่ดีหมายถึงอารมณ์อยากได้ฉันก็ไปเลยนะครับก็หมายถึงว่าเดินเข้าสังคมไปเลยโดยที่ไม่ได้ยังคิดไว้ก่อนอะไรประมาณนี้จะเกิดผลเสียหายตามมาได้อะไรประมาณนี้ครับ ทีนี้ แต่ข้อดีคือการขันแข็งก็พยายามออกกำลังกายก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับจะแก้ภัยโรคภัยไข้เจ็บได้ด้วยนะครับเป็นลักษณะนั้นก็พยายามออกกำลังกายให้มากในเดือนธันวาคมเนาะต่อไปดาวพุธนะครับดาวประจำตัวย้ายราศีรอบแรกในวันที่4ธันวาคม64พร้อมกันแต่ดาวพุธเข้าสู่ราศีธนูครับดาวอังคารย้ายมานี่ดาวพุธย้ายหนีมานี่พอดีนะครับเพราะเป็นคู่ศัตรูดีแล้วที่เขาหนีออกมานะครับดาวประจำตัวหนีมาอยู่ที่ในภพ พันธุหมายถึงตนุพันธุเกิดความเข้มแข็งในดวงชะตาเกิดขึ้นเกิดความมั่นคงในดวงชะตาเกิดขึ้นแปลว่าอ่ะอย่างน้อยเราก็เอาตัวรอดได้นะมีหลักทรัพย์หลักฐานที่มั่นคง ตัวตนมั่นคงหมายถึงโรคภัย แข็งแรงร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่าง ตนุแปลว่าร่างกายนะครับมาอยู่ในภพพันธุแปลว่าร่างกายแข็งแรงร่างกายมั่นคงอะไรประมาณนี้ครับก็แปลประมาณนั้นและยังมาจากภพการงานจากราศีเมถุนเนี่ยมาอยู่ที่ ภพตรงกันข้ามเป็นประ หมายถึงว่าแต่ตัวเราเป็นประซะแล้วลืมไปนะครับได้ตำแหน่งประหมายความว่าตัวเราเนี่ยก็มั่นคงครึ่งนึงก็แปลว่ามันก็มีโอกาสที่จะติดเชื้ออย่างที่บอกไปเนาะระวังตรงจุดนี้ออกกำลังกายให้มากและเป็นตัวแก้ส่วนตัวเนี้ย การงานมาเป็นประแปลว่าไม่ได้อยู่กับที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพราะพันธุหมายถึงมั่นคงก็แปลว่าติดที่แต่มันเป็นประมันก็เลยกลายเป็นว่าคนราศีกันเนี่ยมักที่จะต้อง ทำงานเนี่ยไปไปมามาไม่อยู่กับที่เป็นงานแบบเนี่ยเข้าสังคมไง ประมาณนั้นนะครับการเข้าสังคมก็เลยกลายเป็นว่าเดี๋ยวเข้าสังคมเดี๋ยวกลับมาที่บ้านเดี๋ยว ไปที่ทำงานเดี๋ยว ไปนู่นไปนี่อย่างเงี้ยครับมันก็หมายถึงว่าการเดินทางใกล้ๆเนี่ยบ่อยครั้งขึ้นนะครับก็เป็นลักษณะนี้ถึงบอกว่าระวังเรื่องของการเข้าสังคมแล้วจะเกิดโรคภัยไข้เจ็บตามมาอะไรประมาณนี้เนาะก็เป็นลักษณะนี้นะครับ คือพูดง่ายๆว่า เราต้อง movement เรื่องของการงานมันก็เลยต้องเข้าสังคมเป็นเรื่องปกติอะไรประมาณนี้ครับ แต่วิธีการแก้ที่ง่ายที่สุดคือออนไลน์ครับถ้า ไม่จำเป็นต้องไปปะกันเห็นหน้าเนี่ยก็พยายามออนไลน์เข้าไว้แล้วทุกอย่างก็จะจบถูกไหมอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่า ดาวราหูมันเชื่อมนะครับเป็นลักษณะที่แบบว่าถ้าเราเข้าสังคมเนี่ยจะแก้อริได้นะครับเป็นประมาณนั้น ต่อไปดาวอาทิตย์นะครับย้ายราศีดวงที่4เข้าสู่ราศีธนู นะครับไปกุมกันกับดาวประจำตัวนะครับ วันที่16ธันวาคม64ก็คือกลางเดือน ลืมบอกไปว่าสุริยคราสเกิดวันที่4ธันวาคมนะครับเอฟเฟกถึงวันที่15ธันวาคมพอ16ดาวอาทิตย์เข้าสู่ออกจากสหัชชะเข้าสู่ พันธุเนี่ยก็ถือว่าโอเครอดแล้วนะครับ วินาศเนี่ยเข้า พิจิกเนี่ยนะครับราศีพิจิกเนี่ยภพสหัชชะเนี่ยก็บอกแล้วเมื่อกี้ว่ามันมีความลึกลับใน คนในสังคมแต่พอมาอยู่ที่บ้านมีการปกปิดเรื่องที่บ้านหมายถึงอะไรวินาศพันธุแปลว่ากักขัง ในที่บ้านก็แปลว่าการสันโดษการอยู่กับที่การกักตัวเห็นไหมครับมันเป็นเหตุเป็นผลกันแล้วเห็นไหม ดาวอังคารคือเรา มีการเข้าสังคมอย่างขมักเขม้นเพราะดาวอังคารหมายถึงการกระทำเข้าสังคมบ่อยๆขมักเขม้นแล้วมีการกักตัวอยู่ที่บ้านวินาศหมายถึงการสันโดษอยู่ที่บ้าน แต่ไม่ได้แปลว่ามันจะติดเชื้อทุกคนไปนะครับการที่หมายถึงวินาศหมายถึงว่า บางทีเราอาจจะเบื่อสังคมเพราะเราเข้ามาบ่อยก็เลยอยู่ที่บ้านบ้างอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่ามันก็อีกประเภทหนึ่งที่ มันมี อะไรที่ ลึกลับนะครับอยู่ในสังคมพอเดินเข้าที่บ้านปุ๊บก็กลายเป็นว่าเราอยู่กับบ้านก็คือการกักตัวได้ด้วย มันเป็น2ลักษณะแล้วแต่ว่าเราจะทำพฤติกรรมแบบไหนนั่นเองนะครับ แต่วิธีการแก้ก็อย่างที่บอกไปว่า ออนไลน์นะครับก็จะดีทีนี้ มันหมายถึงเราไม่ไปสังคมไงแต่ว่าเรา ออนไลน์อยู่ที่บ้านอะไรประมาณนี้เนาะทีนี้ ดาวพฤหัสบดีกับดาวอาทิตย์เนี่ยโยกกันถือว่าตำแหน่งที่ดีนะครับแก่กันมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือดีนะครับเพราะอยู่ในภพอริ หมายความว่าปัญหาใดๆที่เราเกิดขึ้นผู้ใหญ่ช่วยเหลือได้แต่ต้องวิ่งขอร้อง ขอความ เมตตานะครับไม่ใช่ว่ารอให้เขาเข้ามาหาเราเองนะครับเราต้องแต่มีคนช่วยเหลือแหละอะไรประมาณนี้หรือ ถ้าเรามีการติดเชื้อเนี่ยนะครับสำหรับที่เข้ากรณีที่มีการติดเชื้อจากคนในสังคมเนี่ยย้ายมาเข้านี่แล้วเนี่ยกลางเดือนไปแล้วเนี่ยหมายความว่า ปัญหาทุกอย่างจัดการได้ต้องวิ่งหาแพทย์พระราชสีมาถึงแพทย์ในภพอริแก้ไขได้ครับ เมื่อมีปัญหาภพอริให้แก้ไขด้วยกันไปหาแพทย์แล้วแพทย์จะช่วยเหลือได้นั่นเองเป็นคู่มิตรใหญ่นั่นเองนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ แล้วยังมาจากภพปัตตนิด้วยหมายถึงว่า คู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาเนี่ยนะครับ มีการทำอะไรปกปิดด้วยนะครับพอมาวินาศมาอยู่ที่พันธุเนาะก็หมายถึงว่า มีพันธสัญญาแบบลับๆหรือแบบปากเปล่าโดยที่ไม่มีเอกสารอะไรประมาณนี้ครับก็ได้ด้วยแล้วก็ บางทีอ่ะ ปัตตนิ พันธุหมายความว่า คู่มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับที่บ้านก็แปลว่า แต่มันอยู่ในภพอริก็แปลว่า เราอ่ะมีปัญหากับคู่ครองแล้วก็จะไปอยู่สันโดษกับที่บ้านโดยที่ หนีเหมือนกับงอนกันนะครับงอนกันแล้วมาอยู่ที่บ้านก็ได้นี่อีกปัจจัยหนึ่งที่จะเกิดขึ้นที่ไปสันโดษอยู่ที่บ้านนะครับมันหมายถึงว่าปัตตนิก็เป็นคนอื่นเหมือนกันไม่ใช่ตัวเราเป็นคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาหรือเพศตรงข้ามก็แปลว่า บางทีอ่ะเราเข้าสังคมแล้วมันรู้สึกอึดอัดนะครับไม่ชอบ คนไม่อยากเห็นหน้าเบื่อขี้หน้าอย่างเงี้ยครับก็ไปสันโดษอยู่ที่บ้านเพราะหลีกเลี่ยงกับไอ้คนตรงกันข้าม ก็ได้แบบนี้นะครับคือความหมายเยอะแยะมากมายครับที่จะต้องแปลได้แต่มันไม่มีการพูดคุยไงก็เอาที่นึกได้ก็มีแค่เนี้ยประมาณเนี้ยนะครับ ทีนี้ จะเนื่องจากปัญหา เนื่องจากปัญหาเนี่ยมันพัวพันกับการใช้ชีวิตเนี่ยครับมันก็เลยต้องสันโดษอยู่ที่บ้านอะไรประมาณเนี้ยเพราะเบื่อขี้หน้าไอ้เพศตรงข้ามอะไรประมาณเนี้ยเนาะเมื่อกี้อ่ะไอ้คือเพิ่มคำพยากรณ์เพิ่มเข้าไปนะครับขออภัยทำไมวันนี้พูดผิดพูดถูกเยอะมากเลย ลิ้นพันกันไปหมดนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้เป็นวันกาลกินีในปีนี้ก็ได้นะครับ มักมีเรื่องอะไรไม่รู้แปลกประหลาดอยู่ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ทีนี้ดาวเกตนะครับยาวราศีดวงที่ 5นะครับ เข้าสู่ราศีพฤษภวันที่25ธันวาคม64นี่มากระตุ้นดาวราหูให้เกิดเรื่อง อยู่ในภพ สุภะ ก็คือการครองเรือนชีวิตประจำวันดาวราหูกับเกตเนี่ยเป็นดาวที่เขาแยกกันนะ มีตำนานบอกว่าพระ นารายณ์ขว้างจักรตัดพระราหูออกเป็นสองท่อนเพราะไปขโมยกินน้ำอมฤตนะครับ ด้วยเดชะบุญที่ดื่มน้ำอมฤตไปแล้วก็เลย อมตะไม่ตาย แต่โดนจักรตัดก็เลยออกเป็นสองท่อนท่อนบนเป็นยักษ์ราหูท่อนล่างเป็นเกตคือพญานาคนะครับ อันหนึ่งเป็นสุภเคราะห์อันหนึ่งบาปเคราะห์แต่เมื่อใดก็ตามทางโหราศาสตร์เมื่อมาอยู่ในราศีเดียวกันหมายถึงเขาได้ห่างคืนเป็นราหูจอมทัพหมายถึงการเหวี่ยงวีนโวยวายการ ลุ่มหลงมัวเมาการเป็นพระเคราะห์คุณนักเลงอะครับจะ กล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงนะครับเนี่ยเห็นไหมลิ้นพันกันตลอดเลยไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมเป็นอย่างนี้ ก็เลยทำให้แบบลุ่มหลง คือโลภด้วยนะอยู่ในภพสุภะเนี่ยอยากเจริญใฝ่เจริญก็ทำมันทุกทางอ่ะก็ทำผิดก็เอาอะไรประมาณนี้ครับต้องระวังนะเสี่ยงก็กล้าทำนะครับต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ แต่ไม่ใช่ทุกคน บอกไว้เลย ดาวพฤหัสบดีเข้าภพอริเนี่ย มันก็เหมือนกับเสื่อมศีลธรรมระดับหนึ่งนะครับทีนี้ คือไม่เคร่งอ่ะไม่ถึงกับเสื่อมนะครับแต่หมายความว่ามันเสื่อมลงนิดนึงนะครับก็คือไม่เคร่งนั่นแหละ ดาวราหูเข้าภพสุภะเนี่ยจะกระทบถึงการเงินด้วยนะครับก็แปลว่าระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายเงินมีค่าใช้จ่ายมากมายที่ต้องใช้หมายถึงอาจจะลุ่มหลงในลักษณะของสวยงามของแบรนด์เนมของ ที่เราอยากได้ครับก็จะซื้อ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 อย่างเงี้ยการเงินก็เลยจะร่อยหรอได้ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้เนาะแล้วการเงินเนี่ยไปเจอ ดาวเสาร์เนี่ยอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยทำให้แบบว่าเกิดเรื่องอัตคัดเกิดขึ้นได้ในอนาคตอะไรประมาณนี้ครับเพราะดาวเสาร์มันเดินช้าหมายถึงผลระยะยาวเนาะเป็นลักษณะนั้นนะครับดังนั้นเนี่ย แล้วก็การครองเรือนน่ะหรือใช้ชีวิตประจำวันก็จะโมโหง่ายขี้หงุดหงิดอังคารเล็งราหูคู่ธาตุลมกุมดาวเกตธาตุลมนะครับแต่อยู่ผิดธาตุเนี่ยสร้างปัญหาให้ได้กับคนในสังคมเนี่ยโวยวายเวียงวีน กับคนรอบข้างอ่ะพังหมดเลยครับเพราะอะไร เพราะว่า วินาศพันธุหมายถึงความมั่นคงเนี่ยอาจจะพังทลายลงได้ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้นะครับ ดีที่มันอยู่แค่1เดือนเท่านั้นก็คือกลางเดือนธันวาคมจนถึงกลางเดือนมกรานะครับต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้อารมณ์แล้วจะพังทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับเพราะเป็นราหูจอมทัพเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าฟาดงวงฟาดงาฟาดหัวฟาดหางเนี่ยนะครับต้องระวังตรงจุดนี้ต่อไปดาวพุธดวงสุดท้ายย้ายราศีรอบ2เข้าสู่ราศีมังกรวันที่26ธันวาคม64ดาวพุธเนี่ยเข้าสู่ภพปุตตะตนุปุตตะได้ของที่ชอบได้ของที่ใช่ ได้ของที่มันพึงใจแต่ มันเจอศุกร์กับเสาร์คือดาวพุธไม่ได้เสียเมื่อเจอกับดาวเสาร์เป็นคู่ที่ดีหมายถึงการโครงการระยะยาวหมายถึงโปรเจกต์ มีการวางแผนเรื่องของโปรเจกต์ที่จะทำในอนาคต หรือ plan โครงการไว้ในอนาคตที่จะทำแต่ดันเจอดาวศุกร์ด้วย มันก็ดีอยู่หรอกพุธศุกร์คู่ธาตุน้ำมีเสน่ห์มีคน เข้ามาร่วมโปรเจกต์มีคนอยากเข้าร่วมโปรเจกต์มีคนมาจีบคือเรื่องของความรักหมายถึงมีคนมาจีบก็อาจจะมีกิ๊กอย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปแต่ถ้าเผื่อ เพราะดาวคู่นี้เป็นคู่เสน่ห์แต่อยู่ผิดธาตุเหมือนกัน มันก็จะเกิดเพศภัยได้อะไรประมาณนี้ส่วน เรื่องของการงานแปลว่าจะมีหุ้นส่วนหรือมีการทำร่วมกันกับโปรเจกต์หมายความว่าหัวหน้าให้เราทำงานร่วมกันกับเพื่อนแล้วมีโปรเจกต์ร่วมกันอะไรประมาณนี้แต่มันเจอเรื่องขัด ศุกร์กับเสาร์ขัดกันเรื่องของเส้นศัตรูในลักษณะของเรื่องของต่ำกว่าตนแปลว่า อาจจะได้คนที่มาทำงานคือ partner เนาะ ไม่ดีนะครับ partner ไม่ดี partner แบบเป็นสิ่งที่ไม่ได้พึงใจเพราะดาวเสาร์มันทำลายเป็นภพ เขาเรียกอะไร พินทุบาทใช่ไหมพินทุบาทของการชอบเพราะอยู่ในภพปุตตะพินทุบาท ของภพปุตตะนั่นเองก็เลยกลายเป็นว่าต้องระมัดระวังตรงจุดนี้อาจจะแตกคอกันอาจจะทำให้เรื่อง ไม่เป็นเรื่องก็ทำให้เสียหายเรื่องของการงานเพราะเนี่ยดาวพุธหมายถึงการงานด้วยนะครับเนี่ยมาจากโปรเจกต์อย่างที่บอกไปเนาะก็ระมัดระวังตรงจุดนี้ ถ้าตีเป็นราศีกันมาอยู่ตรงนี้ก็คือตนุเนาะตนุ ปุตตะก็หมายถึงว่าโดนเรื่องของความรัก มันจะเจอกิ๊กนะครับแต่ถ้ามาเรื่องของการงานราศีเมถุนจะหมายถึงจะได้ร่วมโปรเจกต์แต่โดยรวมใดๆก็ตามเจอเรื่องขัดเจอเรื่องที่ไม่ถูกใจเจอเรื่องที่มันปกติ ภพเนี้ยเป็นภพที่ดีเพราะเป็นภพเกื้อกูลลัคนานะครับหรือราศีเกิดเนี่ยมันเลยทำให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นเพราะเป็นธาตุดินเหมือนกันไอ้ธาตุดินปลายธาตุไอ้ธาตุดินต้นธาตุแต่ดันเจอคู่ศัตรูก็เลยกลายเป็นว่า มีดีและมีเสียด้วยนะครับดาวพฤหัสบดีเดินหน้าแล้วทุกอย่างเริ่มดีแล้วนะครับยังไงมี ในเดือนนี้มีทั้งดีและเสียการเริ่ม ต้นการร่วมหุ้นลงทุนดีครับเพราะอยู่ในภพพันธุแปลว่ามั่นคงเนาะ ดาวพุธก่อนที่จะเข้าราศีมังกรเนี่ยวันที่ 26 ถอยหลังลงมาเนี่ยแต่ต้องก่อนวันที่ 15 ด้วยมันเป็นแกลบช่องว่างที่เป็นช่วงที่ดีมากที่สามารถร่วมหุ้นลงทุนลงนามได้หมดนะครับที่บอกว่าเดือนตุลาพฤศจิกาทำไม่ได้เรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนการทำอะไรใหม่ๆแต่เดือนนี้ทำได้ครับในช่วงแกประหว่างช่องว่างอ่ะทำได้อะไรประมาณนี้เนาะยังไงทุกอย่างมีดีมีเสียหมดครับในเดือนนี้ไม่ได้ ดี 100% และไม่ได้ร้าย 100% ยังไงก็พยายามมองจุด ให้ตรงจุดนะครับมองสิ่งดีๆรอบข้างให้ดีๆแล้วทุกอย่างก็จะเป็นไปตามแผน สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ